โอ้ย แตกสวดเลยครับ
แตกสวด แตกสวด ปาดโธ่
สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆ หนาวๆ มายามเย็นนี้ครับมื้อนี้ เอามาลงห้วย หลังนี้ไว้ก่อนเนาะ
หลังนี้ก็ไว้ก่อน ก็พยายามทางไกลมาก่อนตัวหัวหน้า
ยามทางไกลมาก่อนบ่
จ้า
จ้า จ้า
<laughs> ลงทางใดวะ
นี่ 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 ของเขา อันนั้นยามนั้นมันหกครับ หัวแต่ได้บุก เขาใส่เทื่อแรกสิเป็นยังไงบางนี้เนาะ
คันยามฝนมาสิมาได้มั้ง
เออ ก็ถ่วมหัวยื่นมือโดดแล้ว ใส่ต้นอะล่างนี่ แหกมาในเด้อปู หลังแรก นี่ปะ
สีหนักๆ อยู่เด้
โอ้ย แตกสวดเลยครับ
แตกสวด แตกสวด ปาดโธ่ เนาะ
สี่ครับ
สี่แต้มค่ะหมู่เจ้าค่ะ
สี่โต
สี่โต สี่โต
จวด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  แต่ว่าใช้ไปเป็นจุ่มเป็นจุ่มจังซี่ล่ะ จุ่มละสามสี่หลัง สองสามหลัง นี่แหละ คลองนี่แหละ งวดก่อนได้ตัวใหญ่เด้ งวดก่อน
อย่าพึ่งมักเว้าไปหลาย
อันนี้มาลงซ้ำครั้งที่สองได้เนี่ย ทอแขนอีกได้ไหม
โอ้ย ทอแขนก็ดีแล้วเนาะ
งวดก่อนก็ได้เกือบโลพุ่นเด้ตัวนี้ ตัวเดียว
หลังเดียวเนาะ
เออ
อู้
นี่บ่
ตัวเดียว
สองตัวครับ
สองแต้มค่ะ งาม สองแต้ม
งามพร้อมครับ
เออ
เหลืองอุ้ยหุยเลย ใหญ่กว่าหมากคูน ประมาณไซส์หกเนาะ เจ็ดตัวครับ หกตัว เจ็ดตัวโล สวย สวยงามเลยทีเดียว โห หนาวคักอยู่นี่ครับ หนาวแฮง ฮ้อน ฮ้อนตอน
กลางเว็น
บ่ายๆ เนี่ยจักหน่อย ฮ้อนกับแบบว่า ฮ้อนแบบพอดีอะนะ อุ่นๆ ตากแดด สามนี่ เอาจ่ออยู่นี่ งวดก่อนใส่บ่งนี่ นี่ นั่น กลมๆ นั่น เกือบโลเนาะ โคกนี่แหละ สุดยอดเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องสาวกี้บ่าวแม็กครับผม เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปต่อไป แดดแยงตา
<laughs>
มีอีกแล้ว
ได้อยู่ค่ะ
มีอีกแล้ว
เท่าไหร่วะ
โอ้ ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ค่ะ ตัวนี้ได้ตัวใหญ่อยู่ค่ะ สามแต้มค่ะ สามดอก
โอ้ ใหญ่ ใหญ่ครับ
เออ
ใหญ่กว่าสุดตัว
เอา ปลาไหลเริ่มขอนวะ
ยังว่าอากาศหนาวๆ นี่ หนาว ยามหนาวๆ บางทีมันตัวใหญ่ก็ยังว่า
เออ ตัวใหญ่ออก
เดี๋ยวเนาะ ขอหยุดภาพไว้ก่อนนะครับ พุ่นละไปต่อกันอีก เดี๋ยวขี่รถไปอีกซะก่อน มาต่อครับ
อ้าว มันแม่นอยู่บ่
ตรงนี้บอกว่าท้องพุ่นบ่ ท้องพุ่น ท้องพุ่น โอ้ย
คือว่ามีตุ่มสันดอก
โซนนี่สี่หลังครับ เง่ากว่าหมู่ สี่หลัง100 เมตรนี่แหละ นี่บ่
อุ้ย ข้าหยังจังสิบ่ได้ข้าหยังจังสิบ่ได้
นี่ครับโอ้ย เต้นแห้งครับน้ำฟุ้งใส่ปากไว้
สองดอกค่ะ
โอ้ย สองครับสวยงาม
ใส่นี่นี่อันต้มอันกับโบกไงกับสิเป็นจังไดพอจะว่า
ตัวงามๆตัวนึงครับหมาโคนตัวนึงครับ
อากาศหนาวๆสดต้มเอียน
ตรงไหนล่ะนี่แหละนี่แหละคิดว่า ลุบๆนี่แม่นบ่ เอาขึ้นมาซื้อไปแล้วนี่ เอาวางไว้ก่อนบ่ สวยสวยไม่ต้องพลาดเลยแห่งดี มีบ่
เดี๋ยว อู้ ได้อยู่ค่ะได้อยู่ได้อยู่
โอ้
อู้
โอ้งามครับงามงามงาม
อย่าพลาดเด้อมื้อนี้
เน้นแห้งครับ สามครับ
อากาศหนาวๆนี่ดินดีแล้ว
โอ้หลังละสองหลังละสามนี่กระจวดอยู่ได้นี่
ถือว่าเป็นเวียกได้เนาะ
สวยสวย
เอาไปตุ่มกัน
สวยงามเลยทีเดียว นี่เป็นแปลนนี่หลังนี่ แต่กระโบเปลี่ยนปันไดดอก
อุ้ย บ่มันว่าบ่เคยถืออันลักเด้นี่
หาเราได้นี่ยังมาท่านได้พลาดอยู่ครับ
เนาะ บ่มันว่าบ่เคยถือลักเด้นี่ ไก่ทางแนวนี่
แต่ว่าบอกนี่บ่มันนั่นบ่ค่อยนั่นปานใดเด้
เดี๋ยวเด้อ
นี่บ่
แป้วแป้วแป้วแวว
โอ้ยพลาดหลังที่หกครับ เพราะว่าอยู่ดอกอีกหลังนึงก็เป็นแปลนแนวนี้แหละ
น่ะ หาแต่ความแก่ตู่
คันพลาดนี่จัก คันพลาดนี่จักดีว่ะเด้อ
คันพลาดนี่จักดีคันมึงจักมึงใส่เฮ็ดหยังเพิ่นสิว่า
บ่ก็ บ่ได้ว่าจักเนาะตามหลักแถวนี้มันมักได้อยู่ นี่มั้งนี่ นี่เป็นแปลนคือกันนี่
เฮ็ดแต่ให้เพิ่นด่าเนาะ
ห้อยตีนหนูบ่อยู่เทิงนั่น หนูมันปีนขึ้นไปที่นั่น
มันอยากว่ามันหอม
เออ
หอมเหงื่อเนาะ นี่เด้มันก็ได้อยู่ตัว
นี่บ่ นี่บ่ โอ้สวยครับดอกนึงครับสวยๆ
ดอกหนึง เดี๋ยวขอล้างเหงื่อก่อน
นี่อยู่เห็นบ่แต่ตามแล้วมันก็ได้อยู่มันแล้วจนแก่ตัว
นั่นแล้ว เพิ่นแก่ตัว
เพิ่นครับอยู่รถเพิ่น
คันมองนี่บ่ได้ก็ว่ามองนั่นพะซั่น
ไปเดี๋ยวไปเบิ่งอีก สามหลังสุดท้ายอยู่พูนเข้าไปไกลพุ่น มาฮอดแล้วครับ พูนพูนไปอีกหมองนี่มันจกใส่บ่ได้หมอว่านนี่ มาฮอดแล้ว นี่นี่นี่เฮ็ดโอจุอยู่นี่
โอ้ยเห็นอยู่อ้าว
บ่
โอ้ย
บ่เอื้อย
เออ
จวดนะเด้อ ตามหลักคุปีนี่สุดยอดอยู่เด้อนี่
ป๊าดโธ่ อีพ่ออีแม่เอ้ย มาโพดแท้
เต็มมายาครับ มีแต่ตัวใหญ่
ๆ มีแต่ตัวใหญ่ๆ หลอกหนังโลดเลย
เอาวางไว้นี่ซะก่อน
<laughs>
ป๊าด
จวดบ่
คันแม่นเอียนเนาะ
เออ
สุดยอดขนาดเลย
<laughs>
หน้าหนาวแนวนี้ครับ เดี๋ยวอีกหน่อยหลายกว่านี้อีกเนาะ
ว้าย หลังๆ นั่นเทื่อละเครื่องตุ่มพุ้นแหล้ว
เออ ช่วงไอ้ปีใหม่เนาะ แถวๆ ปีใหม่แถวเบิ่งก็มีแต่หลังละเครื่องตุ่มพุ้นละ หลายครับ
เขาสูสีกันพุ้นละก็เอียนติ
<coughs> อันนี้ก็อีบ่แม่นเต็มมายาอีกใช่บ่ คันโซนเขาคือเขาโลดเด้ มีบ่
โอ้ มีเอียนค่ะ
โอ้ เอียนครับ
โอ้ เอียนค่ะ เอียนค่ะเออ
สอง สวยๆ เลย
เห็นไหม
สวยงามครับ
สวยงามตามท้อง
ยังอีกหลังนึง ต้องเดินอ้อมไป มันอยู่ในพุ่น ติ่งออกไปพุ่น มาเบิ่งหลังสุดท้ายครับ
ลงนี่บ่พ่อ
ลงนั่นแหละ
เฮ้ย
โอ้ย แม็ก งู
เฮ้ย เดี๋ยวเด้อ นี่ นี่ งูตัวเดียวเท่านั้นตัว
งูครับ
เออ
งู
งูเทถิ่มก่อนเฮา
ไป
เออ ไป ไป ไป
เอาลงตินะ
<laughs> เอา เอา ยังสิขึ้นมาอีกอยู่
นี่ครับเนี่ย บ่นั่นปานใด มัน
งูเข้าไปมันก็บ่ดูดแล้วติ
แม่น คันไอ้
อันนี้แฮง แฮงหลาย
ดับเบิลงู ตัวนี้ หลังนี่
พุ่นแหละ พุ่น พุ่น โอ้ย
ดับเบิลงู มีแต่ตัวยักษ์
ๆ คันแม่นเอียนว่าซั่นเนาะ คือสิได้ บ่แม่น 7-8 ขีดพุ่นบ่หลังนี่เนาะ
เนี่ยใส่ตัวได้อีกมื้อหนึ่งพุ่นเด้นี่
เออ
นี่คันหลังมันได้หลายนี่ มันสิเหลือจังซี่ นี่
แป้งลงจังซี่ติ
หลังมันได้หลายนี่ เห็นบ่นี่ จังซี่ นี่
คันเอียนเขานั่นคือมันจะดูดเนาะ
แม่น เอาเหย้าก่อนแป๊บนึง มื้อนั้นเอาไปห้อย โอ้ย เขาว่าแม่นไอ้อิหยังมาเน่า ค่ะ
มันได้แท้หรือว่าหญ้าถิ่มบ่
เออ เลือกมันเหยื่อถึงสองก้อน
<laughs> คือเหม็นแท้ติ
ว่ามันพลาดสามมันบ่นี่
กะพลาด ซ้ำว่าพลาดอีหลีน่ะหลังเดียว อีกสองหลังนั่นเป็นงูเนาะ แม่นบ่พ่อ
สี่บ่ หรือจังใด เป็นงูเนาะ ทั้งเบิดพลาดสาม อีกสองหลังเป็นงู ได้มาเจ็ดครับ ไคแน่อยู่
ไคแน่ ไคแน่
งาม
นี่ค่ะ แล้ว บ่แม่นเอียนเป็นแผลด้วยนั่น เหยื่อย่อยใส่
เหยื่อย่อยใส่
เพิ่นอัน ผู้ลางคนเพิ่นว่าอันถ่ายแต่เก่าถ่ายแล้วถ่ายอีก เอียนจนเป็นแผลว่าซั่น
มันบ่แม่นนี่
โอ้ย เหยื่อก็ยังว่า
เหยื่อเป็นขี้ดินโพน
เออ หาแต่เรื่องติ
อันนี้ก็งามครับ สามเลยนี่ สามหัว สามดอก สวยงามอยู่ หนาวเลย โอ้ นี่สองตัวสวยๆ ครับ
อันหนาวเว้าบ่ออกบ่บ่าวแม็ก หนาวเด้บ้านสาวกี้บ่าวแม็ก
เห็นแดดจังซี่ แดดบ่ฮ้อนเลยนี่ แดดหนาว อันนี้สองครับ สวยคือกัน
มาเด้อ มาเอาปลาไหลไปต้มเด้อ
อีกจักหน่อยนั่น น้ำท่วมๆ ก็นี่ โอ้ย แฮงเข้าคัก
เออ แฮงเข้าคัก
สำหรับบ่องมันมีเด้อล่ะ คันบ่องมันมีก็คือว่านะวะ
นี่หลอดหนึ่ง บ่หลอดเด้นี่ ใหญ่อยู่เนาะ
อันนี้นี่ เหยื่อเด้อนี่ เห็นขาวๆ นี่เป็นเหยื่อเด้
เหยื่อ เหยื่อ
ยังตัวงาม
เดือนเฮาจังเอาจุ่มลงน้ำ
โอ้ย หลังนี่ คักคือกัน
โอเคคือกันเนาะ
สามหัวงามๆ ครับ ได้อยู่ดอกสองข่อยว่า ยังมีอีกบ่องหนึ่งครับ 15 หลัง บ่องนี้ 10 อันนี้สอง สวยอยู่ นี่
เพิ่นว่าคือบ่ใส่ให้เบิ่งเทื่อละ 20 30 หลังแน่บ่าวแม็กว่าซั่น มันลงบ่ได้ค่ะเจ้าค่ะ
มันลงบ่ได้ ยาวแฮง
อัน
คันไปสองไม้
มันเป็นอันนี้มันเพิ่นให้ลงได้แค่ 10 นาทีนะ เต็มที่
แม่น นี่ครับ
นี่ค่ะ ผลงานของเราค่ะหมู่เจ้าค่ะ
สวยงาม มีแต่ตัวอ้วนๆ เลย
จ้า ไปค่ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะหมู่เจ้าค่ะ
จวดครับผม